จังหวัดเพชรบูรณ์ครับซึ่งได้มีการเตรียมนะครับจัดงานสืบสานศาสตร์ศิลป์เมืองโบราณศรีเทพนะครับเป็นการขับเคลื่อนมรดกโลกสู่การท่องเที่ยวยั่งยืนครับ ที่บริเวณโบราณสถานเขาคลังนอกอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ครับได้มีการจัดงานแถลงข่าวกิจกรรมสืบสานศาสตร์ศิลป์เมืองโบราณศรีเทพภายใต้โครงการพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยวประวัติศาสตร์วัฒนธรรมเชิงสร้างสรรค์สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยมีนายสรัญยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานพร้อมด้วยดรวิสันโคสิตานนท์ครับประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้อำนวยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ครับก็ได้ร่วมกันแถลงข่าวถึงแนวทางการขับเคลื่อนเมืองโบราณศรีเทพให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่มีชีวิตครับถือว่าเป็นต้นแบบของเมืองมรดกโลกที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องพร้อมกับมีการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนนะครับในการอนุรักษ์และก็ต่อยอดมรดกโลกแห่งนี้ครับ
การจัดงานครั้งนี้ค่ะมุ่งเน้นการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูและพัฒนาศักยภาพของเมืองโบราณศรีเทพ ให้เชื่อมโยงกับเศรษฐกิจฐานราก ภายใต้แนวคิด บี ซี จี Economy และหลัก เอส ดี จี สร้างสมดุลระหว่างการอนุรักษ์ และการใช้ประโยชน์เชิงสร้างสรรค์ค่ะ พร้อมกับผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของไทยในด้านศิลปะวัฒนธรรม เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจอย่างสร้างสรรค์ค่ะสำหรับกิจกรรมหลักนะคะ ก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ประกอบไปด้วยพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การทำบุญตักบาตร การแสดงแสงสีเสียง เรื่องเมืองโบราณศรีเทพสู่มรดกโลกทางวัฒนธรรม นิทรรศการเมืองโบราณศรีเทพ มรดกโลกทางวัฒนธรรม ตลาดย้อนยุคทวารวดีศรีเทพ รวมไปถึงกิจกรรมวัฒนธรรมเชิงสร้างสรรค์ อย่างเช่นการสาธิตศิลปหัตถกรรมพื้นบ้าน การประกวดภาพถ่ายบอกรักศรีเทพ และการประกวดคอนเทนต์ศรีเทพเมืองมรดกโลกผ่านสื่อออนไลน์ค่ะ
ครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็คาดว่าการจัดกิจกรรมสืบสานศาสตร์ศิลป์เมืองโบราณศรีเทพก็จะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในการยกระดับเมืองโบราณศรีเทพให้เป็นต้นแบบนะครับในเรื่องของเมืองมรดกโลกเชิงวัฒนธรรมที่มีการผสมผสานประวัติศาสตร์ศิลปะชุมชนและการท่องเที่ยวเข้าด้วยกันอย่างกลมกลืนครับแล้วก็เป็นการสร้างคุณค่าทางเศรษฐกิจและสังคมกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นสร้างอาชีพแล้วก็สร้างความภาคภูมิใจให้แก่ประชาชนในพื้นที่ด้วยครับ
ก็